สวัสดีครับ ผมดอทครับจากดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับ วันนี้ขออนุญาตถอดแมสเพราะใส่แมสอันนี้ที่ไรเจ็บเจ็บตรงเนี้ยเจ็บหูทุกทีเราต้องเจ็บข้างเนี้ยด้วย ก็เลยขออนุญาตถอดหน่อยนะครับ วันนี้อยู่กับรถที่ทุกคนรู้ๆกันอยู่นะฮะ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยได้โชว์ตัวไปแล้วนะฮะ โอเคก็วันนี้คือ TOYOTA Hi lux Sport Cruiser ที่หลายๆคนตามหาหรือว่าติดตามกันอยู่ สี่ ประตู ตัวสูงล้างแล้วขายเลย แทบจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะฮะ จะมีแค่ล้อนะครับที่ไม่ใช่ของเดิมของเขานะครับ ใครที่อยากจะเอาไปแต่งเปลี่ยนล้อใหม่ก็ลองดูนะครับ แต่ถ้าใครชอบเดิมๆ ผมก็สนับสนุนสำหรับคันนี้เนี่ยประโยชน์ไม่ต้องพูดถึง คุณเอาไปทำได้หลายอย่าง เข้าเมืองออกต่างจังหวัด ส่งลูกส่งภรรยานะส่งสามีนะครับ แล้วก็เอาไปขนของที่ไร่ของคุณ ถ้าคุณมีไร่หรือว่าขนของจากบ้านที่ต่างจังหวัดกลับมาที่กรุงเทพหรือว่าเอาไปทำอาชีพสำรองก็ยังคุ้มอยู่นะฮะ แล้วที่สำคัญเนี่ยผ่อนประมาณ สามพัน ถึง หกพัน กว่าบาท แล้วแต่คุณจะเลือกเลยนะครับ แต่ละอันเนี่ยเดี๋ยวจะมีออปชันบอกต่างกันนะครับ โอเคเราไปเช็คกันเลยดีกว่า ไฟหน้าเนี่ยใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีอะไรตายด้านในทั้งไฟมุมด้วยนะครับ แล้วก็กระจังหน้าเหมือนกันเงาวิ้งไม่มีแตกหักเลย จะมีตรงนี้ที่เขาแต่งมาทำเป็นสีดำตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นโครเมียมแบบนี้ แต่ว่าเจ้าของเก่าทำเป็นสีดำมาตอนนี้นะฮะ แล้วก็มีไฟด้านนี้ใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีอะไรตายด้านใน ไฟมุมมีแตกลายงาช่วงนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้แตกทะลุแบบน้ำเข้านะฮะ แต่ไม่มีแมลงตายด้านในเลย แล้วก็ที่สวยสุดๆก็ตรงตรงเหล็กตรงนี้นะครับ เงาวิ้งเลยเหมือนของใหม่กิฟเลยนะ แล้วก็กันชนหน้าเนี่ยตรงเนี้ยไม่มีแตกหักเลยนะ สภาพดีซี่ๆเนี่ยไม่มีแตกหักสภาพดีเลย วันนี้ผมเบื่อขอพูดด้านนี้ก่อนแล้วกัน โป่งนะครับ โป่งไม่มีรอยเบียดเลยนะ detail อะไรยังอยู่ครบเป๊ะอยู่เลย แม้กระทั่งยางตรงนี้ยังไม่มีลอกออกมาเลยนะ detail ตรงนี้เหมือนกันร่องเนี้ยเป๊ะเลยนะครับ ไฟตรงนี้ยังอยู่ครบนะครับ ไม่มีแตกลายงานะ ไม่มีแตกหักด้วย แล้วก็ช่องช่องไฟอะไรต่างๆ เป๊ะเลย โลโก้ Hilux ดี โฟร์ ดี อยู่ครบ กระจกตรงนี้ไม่มีเบียดนะฮะ ไม่มีรอยเบียดเลยสักนิดเดียว โอเคมาเช็คประตูกัน ประตูกริบมากนะฮะ แล้วก็ detail อะไรต่างๆ ตรงนี้ยังครบ เป๊ะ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 นะ สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะ อันนี้เป็นเครื่อง สามพัน ดีเซล ปี สองพัน สองพันสี่ นะครับ แล้วก็มีบันไดให้ทั้งสองข้างบันไดเนี่ย ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ที่ยังไม่แตกหักนะฮะ ยังไม่แตกหักเลยนะครับ โอเค แล้วก็สติ๊กเกอร์ตรงนี้ของเดิมๆยังอยู่ครบนะครับ โป่งอะไรต่างๆอย่างเงี้ยทรงสวยมาก ไม่เคยเบียดจนแตกหัก เป๊ะเป๊ะเป๊ะ detail ครบ ตรงนี้ก็เหมือนกันยังไม่หลุดหายไปนะฮะ กันโคลนอะไรยังไม่หลุดหายไป detail อะไรตรงนี้ยังอยู่ครบเป๊ะ ถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยรถจะมีความเป็น two-tone นะฮะมีความเป็น two-tone นะครับโอเคครับมีสีตรงนี้นะครับที่จะต้องเก็บใหม่ให้นะครับเพราะเก็บมาไม่ดี นะฮะแต่รายละเอียด detail อะไรยังอยู่ครบอยู่เลยนะโอเคแล้วก็ไฟท้ายไฟท้าย ไม่มีแตกหักเลยนะครับ เป็นของใหม่เบิกใหม่มาให้เลยนะครับ เป็นของใหม่ แล้วก็ไฟด้านล่างที่ชอบแตกหักเพราะอะไรบ้างเพราะชนตูดกันแล้วก็เพราะแบบว่าไปเบียด ชาวบ้านถอยชนชาวบ้านเขา อะไรอย่างนี้ยังอยู่ครบทั้งคู่คุณไม่ต้องไปซื้อใหม่ไม่ต้องไปเปลี่ยนอีกแล้วแล้วก็นี่สติ๊กเกอร์เนี่ยยาวพืดไปถึงนี่เลย นะฮะยังอยู่ครบสันตรง กระโปรงท้ายยังอยู่หมด อันนี้ยังเปิดใช้งานได้ปกตินะฮะ แล้วก็ detail อะไรต่างๆยังอยู่ครบเป๊ะอยู่เลยเป๊ะมากผมโคตรชอบเลยที่ปกติคุณจะเห็นว่ามีแม็กไลเนอร์ใส่นะแต่คันนี้ไม่มี นะครับเพียวๆอย่างนี้ นะฮะสองข้างเนี่ยเป๊ะหมดเลย detail เลยเป๊ะหมด นะฮะก็ถ้าอยากได้แม็กไลเนอร์ไปซื้อใส่กันนะครับก็ไปซื้อใส่กันเองนะครับ แล้วก็เรามี นี่มาให้ บันไดหลังมาให้กันชนท้าย มาให้นะครับสภาพดียางเยิงอะไรยังไม่มีขาดเลย นะ แล้วก็ไฟท้ายด้านนี้ก็เหมือนกัน ใหม่กิ๊บมาก แดงก่ำเลยนะครับไม่มีแตกหักเลยไฟตรงนี้ก็อยู่ครบไม่มีแตกหักนะครับ โอเคสติ๊กเกอร์เนี่ยอยู่ครบจะมีแค่ตรงนี้ที่ไม่ใช่ของเดิมนะครับ เป๊ะร่องเป๊ะโป่งอะไรเนี่ยทรงสวยนะครับอาจจะมีริ้วรอยตรงนี้หน่อยริ้วรอยขีดข่วนรอยขนแมวรอยแลกเกอร์หลุดอะไรอย่างนี้แต่ว่าตรงนี้เป๊ะมากยางด้านล่างก็ยังอยู่นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ไม่มีรอยแตกหักนะครับ บันได บันไดก็ใช้ได้ปกติเลยนะครับ ประตูก็ใช้ได้ปกติสติ๊กเกอร์เดิมๆยังอยู่ สติ๊กเกอร์ two-tone อะไรด้านล่างยังอยู่ครบหมดนะครับแล้วก็โลโก้ตรงนี้ยังอยู่ครบไฟก็ยังอยู่ครบเหมือนกันแม้ว่าด้านนี้จะหมองไปหน่อยแต่ก็ไม่มีแตกหักไม่มีแตกลายงา นะกระจกเนี่ยไม่มีรอยเบียดข้างๆมาเลยนะครับ โอเคสุดท้ายนี้ก็โป่งก็เหมือนกันสภาพตรงนี้ก็ดียางเยิงไม่มีหลุดมาเลย นะครับโอเคครับ ต่อไปเราจะไปพูดด้านในกันบ้าง สวยมากสภาพดี นะครับไม่มีฉีกขาดไม่เคยแบบโดนถลกหนังออกมาแล้วก็เหยาะกาวไปไม่มี สภาพดีสภาพดี นะครับรอยเย็บอะไรเนี่ยเดิมๆเลยจะมีตำหนิตรงนี้นะครับที่เกิดจากเหงื่อ ไปแตะมากๆนะฮะแล้วก็ ไม่มีแตกหักไม่มีแตกหัก ตรงนี้ยังอยู่ไม่มีแตกหัก แล้วก็ตรงนี้ไม่มีแตกหักเหมือนกันนะครับ สภาพตรงนี้สภาพดี มีสีถลอกนิดหน่อย นะมาถึงตรงนี้สภาพไม่ดีสภาพกลางๆนะครับ มีแลกเกอร์ลอกออกมานะฮะแต่ไม่มีแห้งกรังข้างในเนี่ยมีรอยเยอะ ตรงนี้ข้างในมีรอยเยอะ ตรงนี้มีตำหนิมีถลอกนะครับ มาครึ่งล่างกันเลยนะ ครึ่งล่างสภาพดีมาก ตรงนี้สภาพดี ไม่มีรอยขีดข่วนเออริ้วรอยอะไรต่างๆ ยังอยู่ครบ ขออนุญาตอธิบายเรื่องริ้วรอยนะ อันนี้คือริ้วรอยที่ดี ริ้วรอยที่มาจากโรงงานนะครับ เป็นลายสวย มันจะมีแบบว่าบางบางคัน ลายลายพวกคุณเห็นลายแบบนี้ปะ คุณดูมือผมลายแบบเนี้ย บางคันหายไปเลย ก็คือบางคนอาจจะมองว่าสวย แต่ความจริงก็คือถูกใช้งานเยอะ ส่วนใหญ่จะเกิดตรงนี้ เพราะว่าทำอย่างนี้บ่อย จน อาจจะเหงื่ออาจจะครีมอะไรเงี้ย จนทำให้ลายขยักขยักอย่างเงี้ย ของรถหายไป นั่นคือลายที่ไม่ดี นั่นคือเกิดจากการเท้าบ่อยจนแบบว่าเหงื่อ กัดหนังไว้หมดแล้ว นะฮะโอเคต่อไปตรงนี้ชอบแตกหักเหตุผลของการแตกหักมีหลายอย่าง อย่างแรกคือเข่าชน นะฮะทำให้แตกหักอีกอย่างหนึ่งเท้าไปโดนนะฮะอีกอย่างหนึ่งใส่ของเยอะเกินจนเขาหัก นะครับอันนี้ไม่มีแตกหักแล้วสภาพผิวสวยมากลำโพงนี่ก็ไม่มีแตกหักกันแตกหักก็เกิดจากเท้าเรานี่แหละนะสภาพดีสภาพดีโอเคเยี่ยมเออเชิงบันไดเนี่ยพลาสติกอะไรอยู่ครบไม่มีแตกหักเลย เหล็กโครเมียมอะไรยังอยู่ครบอยู่อยู่เลยนะฮะสภาพดีริ้วรอยการเหยียบไม่มีเลยทั้งทั้งชุดเลยนะฮะโอเค ผ่านไปแล้วตรงนี้มาดูข้างในกันบ้างข้างในเนี่ยคอนโซลหน้าสวยงามมาก ไม่มีฉีกขาดไม่มีนุ่มนิ่มไม่มีแบบ ปริออกมาแล้วเห็นกระดูกด้านใน นะฮะแล้วก็มาดูที่นี่กันช่องแอร์ไม่มีแตกหัก ใช้งานได้ปกติแล้วก็นี่ครับไม่มีฝุ่นเลยนะสามารถใส่เหรียญได้ ขอโทษ อันนี้คือช่องนะบางคนยังไม่รู้ บางคนยังไม่รู้ว่ามีช่องเลยนะครับอันนี้ปุ่มไฟฉุกเฉินนะฮะอันนี้เป็นนาฬิกานะครับสมัยก่อนเนี่ยถือว่าโอ้โหไฮเทคมากมีนาฬิกาบนรถด้วยโอ้สุดยอดจริงๆเลย นะอันนี้ก็ช่องแอร์อีกด้านหนึ่งนะครับไม่มีแตกหักแต่มีเศษสกปรกอยู่ผมเคลียร์ให้นะปรับตรงนี้ก็เหมือนการใช้งานได้ปกติอันนี้ปุ่มครบปุ่มที่ปัดน้ำฝนอะไรอยู่ครบนะครับ แล้วก็อันนี้ฟังก์ชันที่ติดเพิ่มมานะฮะ ฝานี่ยังอยู่ครบช่องฟิวอะไรต่างๆอยู่ครบนะครับ เปิดกระโปรงหน้ายังอยู่อันนี้นะครับลูกค้าจัดมาเองเลยนะฮะลูกค้าเขา เขารักรถนะฮะ โอเคต่อไปก็มาที่พวงมาลัยพวงมาลัยเนี่ยตรงนี้สภาพดีสภาพสวยมีแอร์แบ็ก นะฮะ ตรงนี้จะมีแตกลายงานนิดหน่อยนอกนั้นสภาพดีสวยเลยกิฟเลย ไฟติดหมดไม่มีแตกหัก เออกรอบกระจกอยู่ครบไม่มีแตกหักพลาสติกไม่มีแตกหักเลย บังแดดก็เหมือนกันนะกระจกอยู่ครบอันนี้ก็อยู่ครบไม่มีแตกหักนะกระจกตรงนี้ไม่มีแตกหัก แล้วก็มาที่โซนแอร์เนี่ยอยู่ครบปกติอันนี้มันมันสามารถถอดแล้วหายได้จะเหลือแต่ก้านเหล็กอย่างนี้อันนี้อยู่ครบไม่มีแตกหักสติ๊กเกอร์อยู่ครบแล้วก็แม้กระทั่งสิ่งที่บ้าที่สุดก็คือ ระบบเทป นะครับระบบเทปยังมีให้อยู่นะบางคนบอกโทษครับผมมีซีดีผมไม่มีให้ผมมี ยู เอส บี ผมก็ไม่ให้ไม่มีให้คุณต้องฟังเทปถ้าคุณจะใช้คันนี้หรือไม่ก็คุณก็ต้องเปิดโทรศัพท์ฟังเอานะฮะคลาสสิกมาก นะครับคือของเดิมแบบสุดๆนะฮะแล้วก็ตรงนี้ส่วนใหญ่จะแตกหักไม่มีจะมีแค่รอยแบบว่ารอยเช็ดไม่สะอาดคราบเช็ดไม่สะอาดแห้งแค่นั้นแต่ว่ามีนิดหน่อยนะครับอันนี้เนี่ยปกติต้องแห้งกลางแตกหักไม่มีที่จุดบุหรี่ก็ยังอยู่ โคตรคลั่งเลยว่ะ นะครับ แล้วก็อันนี้ที่เขี่ยบุหรี่โคตรสะอาด นะครับ แล้วก็มาที่หัวเกียร์ นะหัวเกียร์สภาพใหม่มากผมจับผมบี้ไว้ขนาดนี้หนังยังไม่ถลอกติดมือผมออกมา ปุ่มอะไรยังใช้งานได้หมดเลยนะครับก้านอะไรเนี่ยสวยมากนะครับโซนตรงนี้ไม่มีแตกหักแต่ตรงนี้มีแตกหัก นะครับ โอเคแล้วก็ตรงนี้สภาพดีพลาสติกสภาพดีสภาพดีสวยสุดท้ายมาที่เท้าแขน สงสัยว่าลูกค้าไม่เคยเท้าแขนเพราะสภาพใหม่มากลูกค้าอาจจะขับรถอย่างเงี้ย อาจจะขับอย่างเงี้ย ประมาณนี้เพราะว่าสภาพใหม่มากลายอะไรยังอยู่ครบ นะครับอันนี้ ที่วางแก้วน้ำได้สองอันนะฮะ เปิดมาเนี่ยใส่ของได้นะครับใส่ของได้ไม่มีแตกหักสภาพยังใช้งานได้ปกติ เยี่ยมไปเลยไอ้หนุ่ม ก็สภาพเบาะหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเบาะหนังสภาพดีใหม่กิ๊บไม่มีขาดแล้วก็ไอเนี่ย ปีกเปิกไม่มีล้ม นะครับแล้วก็ตรงนี้พลาสติกไม่มีแตกหักเลย นะฮะสามารถปรับได้ตามอัธยาศัยอย่างที่คุณอยากจะขับนะฮะโอเคเยี่ยมไปเลยนะเดี๋ยวเราจะไปดูอีกด้านหนึ่ง นะฮะ โคตรเอี่ยมเลยว่ะ นะครับรอยอะไรต่างๆแทบจะไม่มีจะมีแค่ตรงนี้ที่ไม่ค่อยสะอาดนะฮะรอยขาดไม่มีไม่มีรอยขาดเย็บสภาพดีมากแล้วก็ตรงนี้ไม่มีแตกหักนะเปิดได้ไม่มีแตกหักไม่มีแห้งแห้งกลางกระจกไฟฟ้าอยู่ครบ ตรงนี้สภาพดีกว่าด้านหน้านะฮะไม่มีแห้งกลาง ครึ่งล่างนี่สภาพดีมาก ตรงนี้ไม่มีแตกหัก ไม่มีแตกหัก นะสติกเกอร์อะไรยังอยู่ครบแล้วก็เชิงบันไดก็เหมือนกันสภาพดีไม่มีแตกหักเลยแถมกับลูกค้า ติดไอ้นี่มาที่คนส่วนใหญ่เชื่อว่าสามารถกันเสียงได้แต่ความจริงผมได้ลองสัมผัสแล้วกันไม่ได้แต่ทำให้รถดูดีขึ้นมากนะครับแต่ตอนนี้น่าจะมีเทคโนโลยีใหม่กว่านี้ที่สามารถกันได้นะประมาณนี้นะครับก็จะมีตรงนี้ที่สภาพ สภาพไม่ไม่ห้อยแต่ว่าก็คือ ตามอายุจะมีริ้วรอยตรงนี้นะครับนอกนั้นก็สภาพดีสภาพตรงนู้นก็ไม่ค่อยห้อยเท่าไหร่ นะริ้วรอยก็ไม่ค่อยมีแต่ว่า ผมจับดูเนี่ยก้านด้านในเริ่มจะเหี่ยวเหี่ยวแล้ว นะครับโอเคเรามาดูเบาะกัน สภาพเบาะสะอาดนะครับสภาพเบาะสะอาดมาก แล้วก็ ไม่มีไม่มีขาดเลยนะไม่มีขาดเลยสักนิดเดียวนะสภาพดี มาถึงตรงนี้กันบ้าง ตรงที่วางแขนก็เหมือนกันสภาพดีนะครับ ไม่มีขาด อันนี้ก็สามารถทำอย่างนี้ได้นะฮะ ทำอย่างนี้เสร็จก็ ข้างในเนี่ยมีแม่แรงนะครับมีเหล็กอะไรต่างๆอยู่ครบโคตรสุดยอดเลย คุณเห็นว่ารอยอาร์คอะไรยังอยู่ครบหมดแล้วก็ที่สำคัญคุณสามารถพับเบาะอย่างนี้ได้นะฮะแล้วก็ปูที่นอนนอนก็บ้าแล้ว มันคงไม่อเนกประสงค์ขนาดนั้นหรอกนะครับโอเคประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวไปต่อกันเลยนะครับ เปิดใช้งานได้นะครับพรมเป็นพรมเดิมสภาพเบาะด้านนี้ก็ใหม่กิฟไม่มีรอยขีดข่วนเลยอาจจะมีรอยเหี่ยวย่นแถวๆนี้ นะครับแต่นอกนั้นสภาพดีกิฟมาก นะฮะแล้วก็ เชิงเชิงบันไดพลาสติกอะไรไม่มีแตกหักเลยสักนิดเดียวเหล็กเนี่ยมีรอยขีดข่วนรอยขนแมวนิดหน่อยนะแต่ตัวโลโก้อะไรต่างๆยังอยู่ครบเป๊ะอยู่เลยนะ แล้วก็มาที่แผงประตู แผงประตูด้านนี้รู้สึกว่าจะใหม่ที่สุดเลยสภาพดีสภาพดีอยู่ครบไม่มีแตกหักไม่มีแห้งกรังอันนี้สภาพเป็นรองฝั่งนู้นนะฮะเพราะว่ามี มีรอยนิดหน่อยตรงนี้รอยแบบแลกเกอร์เริ่มลอกนะฮะตรงนี้สภาพดีกระจกไฟฟ้าอยู่ครบสภาพดีสภาพดีนะแล้วก็ ลำโพงอยู่ครบฝาไม่มีแตกหักก็สำหรับใครที่ กำลังมองหารถ มาใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยหรือว่าอาจจะเป็นพวกสายแคมป์นะครับแต่ว่าอยากแบบว่าอยากเอารถไปทำเพิ่มเนี่ยไปเข้ากลุ่มเพื่อให้ได้ connection ได้งานเนี่ยคันนี้ผมแนะนำเพราะเป็นรถที่เท่มากนะครับเป็นแล้วเป็นรถที่ผมชอบอยู่ด้วยยิ่งเกียร์ออโต้เนี่ยผมแทบจะหายากมาก พลาสติกเชิงบันไดยังอยู่ครบนะตรงนี้ แล้วก็เหล็กเนี่ยยังอยู่ครบเลย ไม่มีแตกหักไม่มีรอยขีดข่วนสำหรับด้านนี้ นะฮะโอเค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  แล้วก็มาที่แผงประตูสภาพดีนะไม่มีรอยขาดเลย นะครับสภาพด้านนี้น่าจะดูดีที่สุดแล้วนะครับตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้พลาสติกด้านในไม่มีแตกหักกระจกไฟฟ้าอะไรอยู่ครบอันนี้มีลอกนิดหน่อยนะฮะสภาพใหม่ไม่มีแตกหักครบไม่มีแตกหักเบาะด้านนี้ใหม่กริบมากเหมือนไม่เคยมีใครนั่งมาก่อนโอเคสภาพใหม่ไม่มีขาดพลาสติกไม่มีแตกหัก โอเคนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องเครื่องกันแล้วก็จะจบได้แล้ว วันนี้ผม มากับ มากับป๋ากับน้องนุชนะฮะแล้วก็พี่ก๊อฟตามมาทีหลัง เอานิสสันที่ได้อีกคันมาพูด นะครับอันนี้คือฝาเครื่องที่สภาพดี นะครับ เครื่อง สามพัน ดีเซลนะฮะบางคนอาจจะบอกว่ากินน้ำมันนะครับแต่ถ้าใครบอกว่าผมออกต่างจังหวัดบ่อยๆคุณคุ้มมากคุณทำเวลาได้นะครับถ้าคุณเอารถเครื่องเล็กออกต่างจังหวัดคุณจะกินน้ำมันมากกว่าเดิมเพราะมันต้องกระชากมากขึ้นนะฮะแล้วก็อันนี้นะครับรอยอาร์คอะไรยังอยู่ครบหมดเลยอยู่ครบหมดนะครับคุณก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากมายนะแล้วก็ผมยังไม่ได้ลงน้ำยานะครับ ยังไม่ได้ลงยังไม่ได้ลงนะครับก็ทำความสะอาดด้วยด้วยน้ำเปล่านะครับประมาณนี้นะทุกคนก็แผ่นเพจอะไรยังอยู่ครบนะฮะแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลช่วงล่างเครื่องเกียร์อะไรต่างๆเนี่ยป๋าเขา ป๋าเขาจัดการให้คุณแล้วนะครับ คือเราเปลี่ยนให้เคลียร์หมด นะคือได้รถออกไปเนี่ยจบเลย นะฮะไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว สิ่งที่คุณต้องดูก็คือพวกน้ำอะไรต่างๆเวลาจะไปต่างจังหวัดเวลาจะเดินทางไกลเนี่ยคุณต้องช่วยดูน้ำด้วย นะครับสำหรับคันนี้เรามาดูราคากันเลยดีกว่าสำหรับคันนี้เนี่ยราคาที่ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผ่อนก็อย่างที่บอกผ่อนได้ สามพัน ถึง หกพัน กว่าบาทแต่ถ้าใครมีเงินดาวเยอะหน่อยอย่างเช่นเงินดาวแสนหนึ่งเนี่ยคุณก็ผ่อนประมาณ สามสี่ พันแต่ถ้าคุณมีเงินดาวไม่เยอะมีประมาณ สี่ห้าหมื่น หกเจ็ดหมื่นเนี่ยคุณก็จะผ่อนประมาณ สี่ ห้าพัน ถึง หกพัน กว่าบาทนะครับก็ได้สี่สิบแปดงวดหกสิบงวดนะฮะแต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ย ผมขอแบบสุดๆเลยผมเงินดาวน้อย นะครับก็ผ่อนประมาณ หกพัน กว่าบาท นะครับส่วนเรื่องเงินดาวของของการผ่อน หกพัน กว่าบาทเนี่ยอยู่ที่ ประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ก็คือ ครบทุกอย่าง นะฮะก็สำหรับคันนี้เนี่ยที่ต้องมีเงินดาวเพราะว่ารถเขาไฟแนนซ์ไม่ค่อยอยากจะรับเท่าไหร่รุ่นนี้ปีนี้เพราะว่าปีเก่าแล้วนะครับผมเชื่อนะว่าถ้าฟรีดาวอ่ะหรือว่าดาวน้อยกว่านี้มีมีหลายๆคนอยากได้ นะครับเพราะว่า เป็นที่นิยมมากแล้วก็เรื่องความอึดความทนของเครื่องของช่วงล่างของเกียร์อะไรเนี่ยต้องให้เขาเลยนะครับเขาถูกทำมาเพื่อใช้งานนะฮะไม่ได้ทำมาเพื่อวันหนึ่งต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเรามาพูดถึง การผ่อนแล้วกัน สำหรับใครที่อ่าผมผมว่าอาจจะมีพนักงานมนุษย์เงินเดือนที่เขาก็คงอยากจะได้รถสไตล์นี้อยู่ใครที่มีเงินเดือนประมาณ หมื่นห้าพัน เนี่ยก็สามารถผ่อนได้ นะครับผ่อนได้สบายเลยแต่คุณอาจจะต้องดูว่าคุณมีบัตรเครดิตเนี่ยผ่อนเท่าไหร่หรือคุณมีบ้านมีคอนโดที่ต้องผ่อนไหมถ้าคุณมีบ้านมีคอนโดมีบัตรเครดิตที่ต้องผ่อนเนี่ยคันนี้ผมยังไม่แนะนำให้คุณลองไปดูคันอื่นดีกว่า นะครับเพราะมันผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทในกรณีที่เงินดาวคุณมีแค่ไม่เท่าไหร่ นะครับส่วนใครที่บอกว่าผมมีเงินเดือน หมื่นแปดหมื่นเก้า ผมมีผ่อนบัตรใบหนึ่ง นะครับก็ผมว่ากำลังดีนะสามารถผ่อนได้นะครับแต่คุณก็ต้องมีเงินดาวด้วยนะในกรณีที่เงินดาวขาดเหลือเนี่ยเราสามารถคุยกันได้ นะครับแต่ขอให้เป๊ะๆตามวันที่เราคุยกันไว้หน่อย นะครับเพราะส่วนใหญ่เขาก็ไม่มีระบบแบบนี้กันแต่ว่าเรามีให้เพราะว่าเราก็เข้าใจว่ารถคันนี้มันจำเป็นต้องดาว นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับใครที่ มีรายได้เสริมขายของตามตลาดนัดอะไรอย่างนี้นะครับก็ลองดูว่ารายได้คุณเท่าไหร่ถ้าตั้งใจว่าจะเอารถคันนี้ เป็นรถหลักเลยเนี่ย นะครับอย่างน้อยคุณ เอาเงินที่ขายของได้เนี่ย ไปลงกับรถคันนี้ใช่ไหมไปผ่อนรถคันนี้ต่อเดือนคุณควรจะมี เงินเก็บหรือว่าเงินเหลือนะในการขายของสัก สามสี่ พันอันนี้ผมแนะนำนะครับเพื่อให้มันไม่ มันไม่ตกไปที่อาชีพเสริมของคุณอย่างเดียว นะครับประมาณนี้ก็ ลองดูกันแล้วกันใครสนใจก็โทรมา ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับก็โทรมาปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ได้อย่าพยายามอย่าไป อย่าไปคิดเองว่าอาชีพของคุณจะจัดไม่ได้นะครับเพราะว่าก็ตอนนี้ก็เริ่มมีหลายเคสที่สามารถจัดได้อย่างที่เราคิดว่าไม่ได้นะครับแล้วก็หลายๆคนคิดว่าไม่ได้นะฮะแล้วก็ Line ไอ ดี at sign ดับเบิลยู จี วาย ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ดี อย่าลืมเติม at sign ด้านหน้าด้วย Facebook D เว้นวรรคพรรณรัตน์ นะครับมาลองขับได้ที่รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที นะก็ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับคันนี้คุณได้กระบะสี่ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้นะราคาประมาณนี้ผมก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปพูดทีด้าต่อวันนี้ต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ